สวัสดีจ้า มากินข้าวเที่ยงจ้า มื้อนี้สิพามากิน ลูกชิ้นเด้ง ลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นเนื้อ แบบไร้เอ็นพุ่นเด้มีฮอดลูกชิ้นใหญ่พุ่น บักเอฟเด้จ้าอันนี้ลูกชิ้นเอ็นจ้า ชิ้นเอ็นอันนี้ลูกชิ้นเนื้อ โอ้ยบ่แล้วก็น้ำลายไหลลูกชิ้นเนื้อล้วนๆ จิ้มกับซอสอันนี้แม่จ้าเหนียวตุ้ยๆเห็นบ่ พุ่น ซอสอันเฮ็ดเองซอสแจ่วใส่อัน ศรีราชาน่ะจ้า แซ่บ สิกินเป็นเกาเหลา น้ำเกาเหลาข่อย ข้างนอก พี่น้องนะ เขาก็เป็นหนักๆเป็นหกๆลูกชิ้นข่อยเข้ามาบ้างอยู่พี่ ยังไงล่ะ นี่ได้เครื่องปรุง กระเทียมเจียว น้ำส้ม ใส่มือรส อัน อิหยังบุคิดซื้อบ่ออกเดี๋ยวบอกทีหลังจ้ะ <laughs> กับแจ่ว ส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆ ขอใช้น้ำปลากับอัน ป๊าด เขามาปวดขาแท้ คนนั่งยากยาก สิเอาขาห้อยคอกับของมาอยู่ ขอสิเฮ็ดเป็นเกาเหลา หยิบเลยเด้อจ้าล้างมือแล้วบ่มีดามงดราม่าเด้อจ้ายายเสือแดงเจ้าอย่าดราม่า เจ้ามักดราม่าเด้อเจ้าน่ะมือมันก็ล้างแล้วล่ะมือนั่น นี่ลูกชิ้นเอ็นเฮ็ดเองจ้าเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงในปาก ลำไยไหทองคำเรียกพี่ <laughs> นี่เจ้าสุดยอด เหนียวตุยตุย น้ำค่อยความ <laughs> พออีแม่ น้ำขิง สุกลุกสุลุน พี่น้องเอ้ย สุดยอดข้อยกินกับข้าวเกาเหลา สดร้อนๆนี่พี่น้องชื่นใจชื่นใจจ้า คุณ เข้าปากก็ลมบ่ สุดยอด เห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำจั่งซี้ แต่รสชาตินัวนัวจ้า นัวดีดี ข้อยบ่บอกพวกเจ้าดอกว่ามันนัวญ้อนหยัง ปล่อยให้พวกเจ้างงเล่นเป็นปริศนา ข้อยแซ่บ พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ลูกชิ้นข้อยแม่พี่น้อง แซ่บ กินไปกินมาคือนี่แม่จ้า คือลูกชิ้นเนื้อนี่แม่จ้า คุณ ตุ้ย น้ำจิ้มศรีราชาผสม พริกผงผสม ผงฟุ้งฟิ้ง น้ำตาลหน่อยนึง สุดยอด น้ำขิงค่ะ สกลกสุดล้นเนาะ ขิง น้ำขิงเฮียกินขิงสดแทน ขิงเกลือดี สุดยอดเห็นมั้ยจ้า เอ้าตกเอาล้นล้นหมดละสูหนีจะไปใส่กันไปรถ ศูนย์วะ แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ ปวดขา <laughs> โอ้ยน้อง เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่ พริกกับเผ็ด ตุ้ย ข่อยฟินไปหน่อย นี่ อันนี้ ผิวเกลี้ยงๆเนี่ย ผิวเกลี้ยงๆเนี่ยแบบเนื้อ 100% ซิมเบิ่งจ้าแซ่บๆซิมเบิ่ง ยายหัวหยิกยายหัวหยิก ข่อยให้เพิ่นซิมก่อนเจ้าเนี่ยมาทีหลังเจ้ามาซิมได้จังไดยาย หัวฟูหัวหยิกมันบังคนอื่นเหาก็มีเป็นนางด้านหลัง ป้าดยายนี่แหม ตั้งแต่ถือผู้บ้าซ้ำน้อยเนี่ยทิ้งอะเสียเสียนเสียเอ็นเฮ้ยนี่มันคือข่อยเนาะ มาซิมจ้า นี่ ทั้งผัก เข้ากันกับ นี่ไหมจ้ายังก็ ลืมซื้อแล้ว ขึ้นช่ายไงฝรั่งจ้าหอมห่วยๆออกดังหินๆ ข่อยฟิน เบิ่ง ข่อยสิกินอันนี้เนียนๆพวกเจ้าเบิ่ง ป๊าดดึงออกพุ่นน่ะ ติดเอ็น พี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปซื้อกินเลยจ้า เฮ็ดเอา ถ้าข่อยตกงานอยู่ฝรั่งเศสก็จะไปเฮ็ดลูกชิ้นขายเฮ็ดลูกชิ้นแซมขายจ้า ว่าข่อยสิบ่ตั้งชื่อลูกชิ้นแซมดอกจ้ามันจะไปคือคนอื่น สิตั้งเป็น ลูกชิ้นชนะ สุดยอด น้ำจิ้ม ใส่น้อยแดงอองตอง บ่ผิดหวังจ้า อีหลาก็เอาไปกินเจ็ดไข่พุ่นน่ะ สุดยอดพะยะค่ะ หมักแตงดอง ตองแดงพี่น้องเอ้ย เข้ากันอำลำอำลำ ปั้นได้กับเข็ม ตุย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  พริกอันนี้เผ็ดเผ็ด สุดยอดของหมักพริกสุดปลายยอด มันไม่ยังเนี่ย จะไม่อยากอายติดเนาะ พี่น้องเอ้ยลูกใหญ่เนี่ย สะใจอีหลี มันเป็นดำๆพอเขาเอาเข้าไปในต้มใน หม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วเป็นจังซี่ซุมนี่บ่ได้ต้มในหม้อก๋วยเตี๋ยวลวกซื่อเนี่ย มันมีน้ำก็เลย Papa, est-ce que tu peux me donner un verre d'eau, s'il te plaît? เฮ็ดไร แก้วน้ำกระแตพี่น้องสดลกสดล้น สลัดถ้วยข่อย Merci beaucoup. น้ำมาลองคอ อย่าฝ่าไปมีอันนี้นำเสนอจ้า มีของหวานพร้อม พุ่นของหวานข่อยเบิ่ง ข้าวเหนียว ต้มใส่ข้าวโพดต้มใส่มัน5 นาทีมันสำปะหลัง5 นาที ใส่กะทิใส่น้ำตาล ที่สำคัญใส่ปากพร้อม <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วโยนถิ่มเข้าป่ามันสิบ่อิ่ม พี่น้องเอ้ยของหวานคนจนจ้ะ มันอำลำอำลำ เผ็ด <laughs>